เขียวเข่า อุ้ยนี่เห็นไหม เราก็พยายามทำแต่ละวันให้มันดีที่สุดค่ะ การที่เราได้เข้าไปรอบ8ก็ถือว่าเป็นรางวัลของความตั้งใจของพวกเราละกันค่ะ ถ้าแบบร่างกายเราพร้อมทุกอย่างเราพร้อมเราสามารถดึงศักยภาพของเราออกมาได้อะค่ะเราสามารถสู้กับทุกทีมได้สนุกค่ะจิตใจของพวกเราเองอะพร้อมที่จะสู้ที่จะแบบ สามารถแบบทำได้ค่ะ ยังค่ะยังไม่หายหรอกค่ะแต่ก็อย่างน้อยก็ได้กลับไปพักที่ไทยค่ะได้กลับไปเติมพลังที่ไทยสัก2-3วันก็ยังโอเคค่ะ ช้ำก็อย่างแมตช์ที่เจอบราซิลเสร็จใช่ไหมคะแข่งเสร็จมาอาบน้ำลุกเช้ามาอุ๊ยทำไมตัวเขียวทำไมตรงนี้เขียวทำไมตรงนี้ม่วงก็ยังแบบหาที่มาของร่องรอยยังไม่ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะก็เริ่มแพ็กกันแล้วบ้างค่ะเพราะว่า บางคนน่าจะยังไม่ตื่นค่ะเพราะว่าแบบเราไม่ได้เราแบบอยากนอนอยากตื่นสายๆอยากแบบ ตื่นสายๆสักหนึ่งมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวอาจจะมีไปทานข้าวกับ ร้านอาหารไทย
สถานทูต
ใช่ค่ะถ้าสถานทูตเขาพาไปทานข้างนอกค่ะแล้วก็อาจจะมีเดินบริเวณรอบโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้ๆค่ะอาจจะแบบไม่ได้ไปไกลมากเพราะว่า อยากจะอยู่ห้องกันเฉยๆซะมากกว่าค่ะ 9แล้วมั้งวันนี้น่าจะวันที่10ได้แล้วค่ะที่มาอยู่ที่บัลแกเรียใช่ค่ะวันนี้วันที่10แล้วค่ะใช่ค่ะก็ถ้านับก็น่าจะเป็นวันนี้วันเดียวที่โค้ชปล่อยฟรีค่ะวันอื่นก็เราซ้อมแข่งประชุมก็คือแบบแทบจะไม่มีเวลาที่แบบได้อยู่ฟิตก็รู้สึกดีใจค่ะที่ เขาเรียกว่าอะไรคะเราทำเอาจริงๆเราเริ่มแรกเราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะเข้ารอบ8ทีมหรืออะไรค่ะเราก็แค่แบบโฟกัสทีมเราแล้วก็พยายามทำแต่ละวันให้มันดีที่สุดค่ะการที่เราได้เข้าไปรอบ8ก็ถือว่าเป็นรางวัลของความตั้งใจของพวกเราละกันค่ะ หนูมองว่าทีมเราอะค่ะแบบสามารถ ถ้าแบบร่างกายเราพร้อมทุกอย่างเราพร้อมเราสามารถดึงศักยภาพของเราออกมาได้อะค่ะเราสามารถสู้กับทุกทีมได้สนุกค่ะแต่ตอนเนี้ยหนูเป็นกังวลแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องสภาพร่างกายค่ะด้วยความที่เรา ลากยาวกันมาเป็นเดือนเดือนกว่าๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าแสดงเราอาจจะแบบไม่สามารถแสดงขีดความสามารถของเราออกมาได้ 100%เหมือนตอนสนามแรกกับสนาม2ที่แบบร่างกายกำลังยังสดๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่หนูเชื่อว่า จิตใจของพวกเราเองอะพร้อมที่จะสู้ที่จะแบบ สามารถแบบทำได้ค่ะ แล้วหนูอะมองว่าที่เราเล่นมาได้กันถึงขนาดเนี้ยค่ะ ต้องขอบคุณทางทีมทางสตาฟโค้ชที่เขาแบบเขาเชื่อมั่นในระบบ แล้วเขามองเห็นว่าระบบที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยสามารถที่จะแบบสู้ได้ แล้วเขาแบบพูดตลอดเลยว่า เชื่ออาจารย์เราทำได้เราทำได้แบบเขาแบบพยายามแบบดึงอะค่ะ ต่อให้มันอาจจะแบบมีขาดขาดเกินเกินๆบ้าง แต่หนูเชื่อว่าโค้ชที่เขามั่นใจในตัวพวกเราอะมันทำให้เราอะมั่นใจในตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะทำให้ดีในทุกๆวันค่ะ เขียวเข่าเข่าหนูโชว์ได้ไหม
ได้
อุ้ยนี่เห็นไหม <laughs> ค่ะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจมาให้ แล้วก็อยากจะขอบคุณทางช่องวันด้วยค่ะที่เขาเรียกว่าอะไรคะที่มาแบบอุตส่าห์มาตามพวกหนูอะอย่างน้อยก็ยังมีแบบมุมเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนอาจจะไม่รู้จักได้เผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จักพวกเรามากขึ้นค่ะ ก็อยากจะขอบคุณค่ะ ที่แบบเป็นกำลังใจแล้วก็คอยส่งกำลังใจมาให้ทั้งแฟนๆแล้วก็ช่องวันค่ะ